เชิญเลยเหรอคะ
เชิญเล
<laughs> สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ โบเมลดาค่ะ
อ๋อทักทายแฟนคลับลินกันได้เลยนะ วันนี้แบบมีใครมาดูเราเดียวหรือยังเอ่ย วันนี้จะพามาดูอะไรเอ่ยคะคุณโม
มาเร็ว วันนี้ก็ทุกคนอาจจะงงนะคะว่าโบมาทำอะไร โบก็คือมาพาทุกคนมาทัวร์ค่ะ LYN สาขาเอ็มควอเทียนะคะ ก็เขาก็จะอยู่ที่ชั้น2ค่ะ สาขาเอ็มควอเทียใช
ใช่ที่โซนเท่นนิสของเราเนาะเรามารุ่นพิเศษที่คุณโบเพิ่งไปถ่ายมาใช่ไหมล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Treasure Bag นะคะเป็น่
ใช
รุ่นสะพายแบบ cross body ค่ะ สวยมาก เป็นผ้าแบบว่าไนลอนด้วย
เราไปชมกันดีกว่าเนาะ
ไปเลย
ตามคุณโบไปได้เลยนะคะ
นี่
กดไลค์กดแชร์คุณโบหน่อยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน
<laughs>
เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็น Treasure Bag นะคะ เป็นผ้าไนลอนเนาะ เดี๋ยวโบหยิบขึ้นมาให้ดูดีกว่า
ใช่
นี่ เขาจะมีแบบว่าเป็นสายแบบ อันนี้เขาเรียกว่าสายอะไรนะพี่
อันนี้เป็นสายถือเป็น
ถือแบบ
handbag ได
handbag ได้ แล้วก็เป็น cross body ก็ได้นี่น่ารักมาก
แล้วก็เป็น cross body ได้ นะมีทั้งหมด 4สีเลยเห็นไหม
ซูมซูมมนุษย์
ซูมสุดๆเลยนะคะอันนี้วันนี้เหมาะมากกับชุดคือจริงๆแล้วอ่ะเราได้ทั้งแบบ
<laughs> ใช่
casual look เนาะแล้วก็ลุคแบบนี้ดูสิวันนี้คุณบอกสวยมากแก้วตื่นเต้น
คืออย่าคิดว่าการเป็น cross body เขาจะไม่เข้ากับแบบลุคหวานๆนะ
ใช่ดู
แต่นี้ก็คือแบบ
เข้ามากวันนี้ได้เลยใบ่นี้เข้าทั้งหมดเลยค่ะ
อ่ะ ใช เขาเรียกว่าถือไปงานแต่งก็ได้เนี่ยช่วงนี้คนเขาแต่งงานกันนะชุดนี้คือลุคนี้ได้เลย
ถูกต้องเนาะ ได้ไปเลยค่ะ
ใช่ หรือว่าจะเป็นลุคแบบว่าทำงานแบบพี่ก็ได้นี่
ได้ชุดทำงานแบบแก้วก็ได้นะก็คือ่
ใช
ได้หมดทุกลุคอย่างที่บอกเลยเห็นไหมอันนี้เขาก็จะแบบสวยหรูนะแล้วก็เป็นแบบวันนี้ working woman อันนี้หวาน่ๆได้เห็นไหมได้เลยนะน้องโบเลือกให้
เห็นปะ หวาน อัน นี้หวานๆอันนี้เทๆ
<laughs> มาแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันได้ครบ total ทั้งหมดเลยรวมถึง cross body ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มาเดี๋ยวโบคอสให้ดูไหม
อันนี้เดี๋ยวให้น้องโบ cross ให้ดูเป็นสีดำเนาะอัน่นี้ก็คือปรับสายง่ายเดี๋ยวพี่ปรับสายให้ก่อน
ใช ค่ะ ได้ค่ะ
ปรับสายง่ายมาก
ใช่ ปกติเวลาปรับสายมันต้องแบบอ่ะดันข้างนี้บ้าง
นะมันจะยุ่งยากมากใช่
ดันข้างนี้อันนี้
เราดูแบบ
ได้เลย
นะ flexible สุดๆเลย
อุ้ย very good ขอบคุณค่ะ
นะคะ เดี๋ยวพี่ช่วย
นี
นี่่เป็นไง
ก็ยังได้อยู่นะ
ได้เห็นไหม
เขามีความน่ารักตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วเราก็แกะตรงนี้ออกไปก็ได้แล้วแต่จะเอาไปแขว่นกับรุ่นไหนก็ได้
ใช แต่ว่ามีน่ารักกว่านะ
นะ
นี่
ก็ได้หมดเลยจริงๆถ้าเปลี่ยนเป็น total look ใส่กางเกงยีนก็เข้านะ
ข้างในกว้างมาก
ถูกต้องข้างในคือแบบ
นี่
ช่องเยอะมากเลยเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ออกให้ก่อน
ได้ค่ะ
นี่นะคะ
กว้างมาก ใส่กระเป๋าตังค์แบบยาวก็ได้ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นก็ได้ อะไรเงี้ย
มีใช่มีเป็นแบบใส่การ์ดได้นะคะแล้วก็เห็นไหมตรงนี้ใส่การ์ดสะดวกสุดแล้วก็มีซิปตรงนี้ด้วย
อ๋อ มีหนึ่งสองสามสี่
เยอะ
สี่ช่องนะ
คุ้มมาก
ห้าช่องเลยอะ ว้าว
เรามีทั้งหมด4สีนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวหยิบให้ดูอีกสีหนึ่งเดี๋ยวพี่ถือให้อ่ะทั้งหมด4สี
ใช่ค่ะ นี่
นี่นะคะ4สีของเราเลยนะ รุ่น Treasure Bag ของเราวันนี้ ที่ได้คนพิเศษสุดๆเลยนะคะ คุณโบว์เมลดามาตื่นเต้นเนี่ยจริงๆเราพูดแบบไม่ถูกลิ้นพันกันรัวเลยอ่ะ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ แต่พูดเก่งมากเข้าใจง่ายมาก
โอ้โหตื่นเต้นมาก ใช่แล้วนะคะ4สีอันนี้ได้เลยนะคะ
ใช่เป็นผ้าไนล่อนทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายค่ะทุกคนต้องมีนะ
นี่ ใช่ถูกต้อง ต้องมีแล้วใช่ไหม
ใช่
ดู total look ได้หมดเลยนะคะ จะ complete look อะไรก็คือได้เป็น everyday bag สุดๆเนาะโอเคมาเดี๋ยวพี่ช่วยน้องโบ
ใช่ค่ะ
<laughs> มาค่ะ
แต่จริงๆใส่ไปจบไลฟ์จบไลฟ์เลยก็ได้อืม
ใส่ก็เลยเนาะ โอเค ติดใจ
ติดใจ
ติดใจชอบมันเบา
เพราะว่ามันเบา แล้วตรงเนี้ยคือมันไม่ปวดไหล่
ใช่แล้วเพราะว่าด้วยความที่สายเขาเป็นสายยาวอ่ะเดี๋ยวให้กล้องซูมให้ดูนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นสายยาวนะ
นี
มันก็เลยจะแบบใส่สบาย
่
นี่อ่ะ
น้ำหนักเบา
ใช่แล้วเรามาเดินดูรอบๆร้านกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะคะวันนี้
ได้ค่ะ สาขานี้คือแบบรองเท้าเยอะอ c เซสซอรี่เยอะกระเป๋าเยอะมากของแน่น
ก็คือคุ้มสุดเต็มเต็มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวพี่พามาดู
โห
เยอะใช่เปล่า
เยอะมากพวกนี้ก็น่ารัก
ร้านสวยด้วย
ใช่ เห็นชัดเจนเลยค่ะ เขาเรียกว่ามาทางประตูรถไฟฟ้าเนาะ
เดินนะปุ๊บ ใช่เห็นเลย
ขึ้นมาชั้นสองเจอเลย
ใช่แล้ว
ปังมาก
นะ เยอะมากของเยอะร้านแบบนี้นะคะ
ใช่ มีแว่นตรงแว่นตาด้วยนะ
ใช่แล้วมีอ c เซสซอรี่ด้วย อ่ะ ให้ดู
เก๋กูนมาก ใส่ไหมล่ะ ใส่ ใส่ทุกอย่าง
ลองได้เลย <laughs> เข้านะ เอ้ย
เออ รับบทเซเลบหนึ่ง
เซเลบมากเลยว่ะ
สวยนะ
ได้อ่ะ สวยสวยชอบ
สวยนะ นี่คาดขึ้นไปก็ยังแบบ อ่ะสวย
ละลายมากเลยทุกคน สาวๆลินค่ะก็คืออยู่ใกล้ๆนี่ก็คือแก้วละลายไปแล้วหนึ่ง
เพราะว่าร้อน
ไม่ใช่ โบน่ารักมากจริงๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ ใช
วันนี้แก้วพามาแบบ
่
exclusive สุดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยยืนข้างๆแล้วแบบใจสั่นหวั่นไหวเลยอ่ะ
พี่แก้วก็น่ารัก
โอ้ขอบคุณค่ะไปเรามาดูกันต่อว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ
ฝั่งนี้มา
ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นี่เป็นแบบ อันนี้
เขาเรียกว่าทรงขนมจีบ
ใช่ทรงขนมจีบนะคะอันนี้จะเป็นทรงขนมจีบนี่พามาดู
ทรงขนมจีบ
ข้างในเขาจะเป็นแบบ
โปร่ง
ใสๆเนาะอันนี้ก็น่ารักอีกใบหนึ่ง
เหมาะกับสาวๆที่แบบมีของอะไรน่ารักน่ารักอยู่ข้างในอยากอวดอุตส่าห์ซื้อมาแล้วต้องอวดอะไรเงี้ยอืม
ของอะไรเยอะๆใช่เราใส่ว่าจุกจิกจุกจิก ถูกต้อง <laughs> มาเรามาดูด้านนี้กันบ้างมีรองเท้า accessory ของเราก็คือ ครบอะจบร้านเดียวก็คือได้
ใช่ใช่ค่ะ
total look ทั้งหมดเลยนะคะทั้งรองเท้ากระเป๋า
ใช่
accessory ต่างๆเนาะมา
ของดีทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วอ่ะ มุมนี้กันบ้าง อันนี้จะเป็น new collection ของเรานะคะ
อืม
นี่เลยทั้งหมดเลย
แล้วตรงนี้คือ accessory ก็เก๋
ใช่ accessory เก๋มากที่น้องโบใส่ถ่ายแบบ
ใช่ค่ะ
จำได้เลยนะคะ
มีทุกทั้งแบบที่เป็นแบบห่วงแบบตุ้มแบบติดห
ใช่ เป็น ear cuff ที่มาติดหูด้วย
ู ใช่
นี่นะคะ
น่ารักมาก
โอเค ได้เต็มที่กันเลยเนาะวันนี้
ทุกคนทุกคนต้องเข้ามาซื้อแล้วนะ
<laughs>
ไม่ต้องสาขานี้ก็ได้สาขาไหนก็ได้ที่เป็นของลินนะคะ
ใช่ทุกสาขาหรือว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เจอน้องโบแล้วก็ขอบคุณมากที่มา exclusive กับพี่นะคะ
ยินดีค่ะ
ยังไงกดไลค์กดแชร์
บอกให้เราอยู่ใกล้กัน
โอ้ใกล้กันมากเลยโอเคนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะมากันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย